ความรู้สึกของความมืดมิดในกัมพูชายามค่ำคืนมันดูลึกลับและปริศนายิ่งกว่าในไทยและก็ในเวียดนามเยอะ มันไม่ใช่แค่มืดอย่างเดียวแต่มันคือความว่างเปล่าและรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบหลับไปก่อนเวลา ผมเคยเดินผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเสียมเรียบรอบนอกเวลาสามทุ่ม มันจะเห็นบ้านเป็นเงาดำๆล้อมรอบด้วยต้นไม้ไร้แสง บ้านที่ไม่มีรั้วไม่มีไฟไม่มีเสียง บางหลังอารมณ์เหมือนถูกทิ้งร้างแต่น่ามีคนอยู่นะ ความรู้สึกคือมันกลัวขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลถ้าไม่เคยชิน กลัวว่าอาจจะมีงูที่โผล่มาในพุ่มไม้ กลัวว่าจะเหยียบอะไรโดยที่ไม่เห็น แม้แต่หมาที่เฝ้าบ้านก็ยังไม่เห่าเลย เพราะมันก็คงหลับไปแล้วจริงๆ เรื่องราวในวันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกนอกเมืองของกัมพูชาตอนกลางคืน ความต่างของไทยและกัมพูชาเป็นอย่างไร โดยเป็นเรื่องราวจากในมุมของคนเวียดนามที่เคยไปสัมผัสในยามค่ำคืนทั้งไทยกับกัมพูชานะครับ เขากล่าวถึงว่าเคยมีโอกาสเดินทางไปทั้งสองประเทศทั้งไทยกับกัมพูชาแหละ สิ่งหนึ่งที่เตะตาเขามากเลยก็คือ มันมากที่สุดแล้วในช่วงค่ำคืนก็คือเรื่องของแสงไฟ คือเมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้าโลกใบนี้คือแบ่งออกเป็นสองมิติเลยแม้จะอยู่ใกล้กันมาก ด้านหนึ่งนะคือแสงสว่างแบบเจิดจ้ามากอันนี้ก็หมายถึงไทยนะ แต่อีกด้านหนึ่งมันคือความเงียบที่แบบมืดแบบมืดมิดอย่างแท้จริง นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นสุดระหว่างไทยกับกัมพูชา เปรียบเทียบกับประเทศไทยที่เคยเจอแม้แต่ในพื้นที่ชนบทมันมืดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่างเปล่า ความแตกต่างจากกัมพูชามันก็ต่างตรงที่บ้านเรือนในไทยมักจะมีไฟเปิดอยู่หน้าบ้านอยู่เสมอ เปิดไว้แม้จะดึกจะดื่น ถนนในหมู่บ้านยังมีเสาไฟอยู่ทุกระยะ แสงจ้าในระดับที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ ร้านค้าร้านสะดวกซื้อกระจายแม้กระทั่งในหมู่บ้านเล็กๆ บางร้านเปิดดึกดื่นเลย อันนี้ก็หมายถึงร้านค้าอื่นๆนะฮะ ร้านสะดวกซื้อต้องเปิดตลอดอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาก็คือมันเป็นโลกที่ต่างกัน อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือบ้านเรือนไม่เปิดไฟเลย นั่นคือในกัมพูชา โดยเฉพาะนอกเมืองใหญ่ ดูเหมือนว่าในกัมพูชาบ้านหลายหลังยังไม่เชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าของทางหลวง คือพวกเขาต้องพึ่งโซลาร์เซลล์หรือไม่ก็เครื่องปั่นไฟ อันนั้นคือในหมู่บ้านที่อยู่ไกลเมืองจริงๆ ใช้หลอดไฟ หนึ่งถึงสอง ดวงต่อคืนเท่านั้น มีหมู่บ้านที่มีไฟฟ้าอยู่บ้าง นั่นก็มีให้เห็นประปราย แต่ถ้าอยู่ลึกเข้าไปดูเหมือนจะไม่มีไฟฟ้าเลย ไฟถนนดูเป็นของหายากโดยทันทีเมื่อเทียบกับไทย ในพื้นที่รอบนอกไฟถนนไม่มี ในระดับชุมชนเล็กๆ ยังไม่มีแม้กระทั่งการติดตั้ง และแน่นอนว่าร้านค้าปิดหมดตั้งแต่สองทุ่มแล้ว บางหมู่บ้านไม่มีร้านค้าซะด้วยซ้ำ โดยเรื่องนี้นะครับก็ถูกกล่าวถึงกันต่อในมุมนี้ด้วยนะฮะว่า สิ่งที่แตกต่างที่สุดระหว่างชนบทของไทยกับกัมพูชานี่คือความรู้สึกของการมีคนอยู่ และโครงสร้างที่ยังทำงานแม้จะดึกแค่ไหนก็ตามนี่คือความต่าง เมืองไทยมีความปลอดภัย มีบริการพื้นฐาน ร้านสะดวกซื้อ ไฟถนน สัญญาณมือถือ ไทยมีการกระจายโครงสร้างพื้นฐาน แม้ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล ขณะที่กัมพูชานอกเมืองยังไปไม่ถึงจุดนั้น เวลากลางคืนคือช่วงเวลาที่ระบบทุกอย่างจะหยุดทำงานและทิ้งทุกคนให้เผชิญกับความมืดโดยตนเอง ขณะเดียวกันนะครับในมุมมองถัดมาก็มีการกล่าวถึงในมุมนี้ครับว่า ความมืดของกัมพูชานอกเมืองนะมันไม่ใช่แค่ความมืดทางกายภาพแต่มันคือความมืดของระบบโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด ความเงียบที่สะท้อนความไม่มีอะไร มากกว่าที่จะเป็นแค่ความสงบ และนั่นทำให้เข้าใจนะว่าแสงไฟเป็นมากกว่าความสว่างมันคือเครื่องยืนยันว่าคุณยังอยู่ในโลกมนุษย์โอ้โหแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวนี้มีในมุมของคนที่โต้แย้งครับ โดยในอีกมุมมองนะฮะก็บอกว่า ยามค่ำคืนที่ต่างกันมันไม่ได้แปลว่าจะด้อยกว่า เมื่อพูดถึงภาพยามค่ำคืนแน่นอนหลายๆคนก็จะพูดถึงอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าไทยคือเมืองที่ไม่เคยหลับ ขณะที่กัมพูชาคือโลกที่ต้องหยุดเดินเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า มันคือเรื่องของความแตกต่างมันไม่ใช่เรื่องของใครเหนือกว่าใคร ต้องเข้าใจด้วยว่ากัมพูชากับความเงียบสงบมันไม่ได้หมายถึงความล้าหลังนะ การที่พื้นที่รอบนอกของกัมพูชามืดมิด ในมุมนึงมันอาจจะดูน่ากลัวสำหรับคนที่มาจากต่างสถานที่หรือสำหรับนักท่องเที่ยวเองที่ออกไปนอกเมืองยามค่ำคืนจะออกไปทำไมก็ไม่รู้ แต่นั่นมันคือวัฒนธรรมของการหยุดพักอย่างแท้จริง ที่กัมพูชาคนปิดร้านเร็วเพราะเขาให้เวลากับครอบครัวโอ้โหอันนี้ยกเหตุผลนี้มานะ เข้านอนแต่หัวค่ำเพราะใช้ชีวิตกับแสงของธรรมชาติโดยที่ไม่แข่งขันกับมัน บ้านไม่เปิดไฟพร่ำเพรื่อเพราะพลังงานคือสิ่งที่มีค่าในโลกที่ยังไม่ล้นเหลือ มันไม่ใช่ความยากจนเสมอไปแต่มันคือความพอเพียงที่บางทีเมืองใหญ่ๆของไทยกำลังจะหลงลืมไปเวียดนามเองก็ด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้ยังมีคนพูดถึงกันต่อนะฮะว่า นั่นเป็นสิ่งที่ไทยมีแสงสีที่เปี่ยมพลังแต่มันคือความเร่งเร้าในแบบเมือง อันนี้ก็ยังอยู่กับมุมที่พยายามหาเหตุผลโต้แย้งอยู่นะครับ แทนที่จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มอบความสะดวกสบายให้กับชีวิตของผู้คนใช่ไหมล่ะเหมือนกับคนที่โต้แย้งก็พยายามยกเหตุผลมานะ โดยในอีกมุมมองนะครับก็พูดถึงในลักษณะที่ว่า ในทางกลับกันเมืองไทยยามค่ำคืนมีแสงสีสีสันมีแสงไฟพราวพร่าง ถนนหนทางไม่เคยหลับ ผู้คนยังคงทำงานบริการยังเปิดถึงเช้าแต่คนก็ยังทำงานอยู่ตลอด แต่นั่นคืออีกด้านหนึ่งมันก็มีคำถามนะว่า นั่นแหละทำให้คนไม่ต้องหลับกันเลยเหรอในยามค่ำคืนมันควรจะนอนไม่ใช่เหรอ แต่เรื่องนี้เองนะครับก็ยังถูกโต้แย้งในมิตินี้ด้วยนะครับว่านั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยมีกินมีใช้มากกว่าก็เป็นได้นะ ทีนี้ดูในมุมของคนที่เห็นว่าสิ่งที่ไทยเป็นอยู่มันคือสิ่งที่โอเคมากกว่าบ้างนะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ให้เหตุผลว่าเพราะคนไทยไม่หยุดแม้กระทั่งยามค่ำคืนนี่แหละ ไทยจึงสามารถที่จะทิ้งกัมพูชาไว้ในความมืดได้นี่แหละคือความแตกต่างว่าทำไมประเทศหนึ่งถึงมีความสว่างได้อยู่ตลอดแต่อีกประเทศถึงเป็นความมืดมิด เพราะคนไทยก้าวไปข้างหน้า ในขณะที่บางประเทศเลือกที่จะพักอย่างที่ยกเหตุผลมา เลือกที่จะพักผ่อนบอกว่ามันคือช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนจะต้องพักให้ได้แล้วมันมืดแล้ว แต่ประเทศไทยเลือกที่จะเดินหน้านะแม้ในเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และนั่นคือหนึ่งในสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้ไทยมีชัย และเหนือกว่าทางด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ความสว่างของไทยมันเท่ากับความสามารถในการผลิตแบบไม่มีวันหยุด ในยามที่กัมพูชาเข้าสู่ความเงียบตอนสองทุ่มเนี่ย ประเทศไทยกลับเริ่มช่วงเวลาทองของตัวเองด้วยซ้ำนะ ร้านอาหารริมถนนในเมืองใหญ่ที่ไทยได้เปิดกันถึงตีหนึ่งตีสองรองรับแรงงานยามค่ำคืนและก็นักท่องเที่ยว รถขนส่งสินค้าของไทยดูสิ เริ่มวิ่งตั้งแต่เวลากลางคืนก็มีเหมือนกันเพื่อลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ โรงงานในไทยจำนวนไม่น้อยเลยทำงานเป็นกะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการผลิตได้เหนือกว่า ไหนจะคนไทยมากมายที่ขายของออนไลน์กันตลอดเวลาโดยเฉพาะสายไลฟ์สด คือขายกันถึงตีสามตีสี่ ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ยังขับเคลื่อน ในยามที่เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเข้านอนกันหมดแล้ว สิ่งนี้เกิดขึ้นในเวียดนามด้วยเช่นกัน และแน่นอนเวียดนามของเราก็เติบโต มีแต่กัมพูชานี่แหละที่ไม่ทำสิ่งเหล่านี้แล้วมองว่ามันควรจะพักผ่อน เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน พวกคุณก็เลยช้ากว่ายังไงล่ะ อันนี้คือ ในมุมมองที่เห็นความดีงามของความสว่างไสวยามค่ำคืนนะครับ จะมาพักผ่อนอะไรกัน มันทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้นะ นี่คือพยายามชี้แจงเหตุผลนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ มีคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะฮะ อย่างนี้อีกมุมมองที่ถูกกล่าวถึงนะครับ ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจไทยโตได้ เพราะคนไทยทำงานข้ามเวลานี่แหละ และก็เกิดขึ้นในเวียดนามด้วยเช่นกัน ก็พูดคล้ายๆกันนะ แต่มีขยายเพิ่มเติมนะครับว่า ก็เลยเห็นว่าคนกัมพูชาไปทำงานที่ไทยเยอะ คนกัมพูชาไปทำงานที่ไทยเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธสิ่งนี้นะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ ประเทศไทยจะมีทั้งแรงงานในช่วงกลางวัน แรงงานในช่วงยามค่ำคืน โดยในมุมมองของคนเวียดนามที่มองในเรื่องนี้นะครับ ก็มีการให้ความเห็นนะว่า กัมพูชาเนี่ยในช่วงเวลาตั้งแต่สองทุ่มจนถึงหกโมงเช้านั้นเกิดอะไรขึ้น คือนอนกันอย่างเดียวเลยเหรอ ในกัมพูชาร้านปิดเร็วมาก ชุมชนก็มืดเร็ว โรงงานส่วนใหญ่ทำงานแค่ช่วงกลางวันเท่านั้น infrastructure ในชนบทไม่มีแสงไฟ ไม่มีคนทำงาน ไม่มีบริการหลังเวลาสองทุ่มกันเลย มันก็เท่ากับว่าในพื้นที่ต่างๆก็ไม่มีรายได้เพิ่ม ไม่มีการค้าขายแล้ว ไม่มีการผลิต ไม่มีนักท่องเที่ยวจับจ่าย และแบบนี้นะมันไม่มีทางจะวิ่งทันโลกได้ นี่คือในสายตาที่มองจากเลนที่คนเวียดนามมองเห็นนะฮะ โดยเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอพอเป็นบริบทของคนเวียดนามที่กำลังรู้สึกว่าภาคภูมิใจกับการเติบโตของประเทศนะ เขาก็เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ไทยเป็นอยู่มากนะครับ ก็เข้ามาให้มุมมองกันใหญ่เลยว่า อันนี้เนี่ยควรจะปรับปรุงมุมมองนี้ได้แล้วนะว่าที่จะมองว่ามันควรจะพักผ่อนเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับความมืดพักผ่อนอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ อย่างเรื่องนึงนะครับที่ถูกกล่าวถึงก็คือความเหนื่อยล้าแบบที่คนไทยทำกับคนที่เวียดนามทำเนี่ยแหละ ราคามันคือราคาที่คุ้มค่ามากกว่าใช่ แม้บางคนจะพยายามบอกว่าคนไทยทำงานเหนื่อยกว่าพักผ่อนน้อยกว่าหรืออาจจะต้องทำงานหนักกว่าแต่ผลลัพธ์ก็คือไทยก็เป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในอาเซียน โอ้โหใช่เหรอไม่ใช่อินโดเหรออันนี้เป็นความเข้าใจของมุมมองนี้นะฮะ คนไทยมีโอกาสรวยกว่าได้ด้วยในเวลาเพื่อนบ้านกำลังหลับไหลกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในมุมของคนที่โต้แย้งนะก็พูดถึงในมุมมองนี้นะก็บอกว่าจะให้คนกัมพูชาจะลุกขึ้นมาทำอะไรแบบทางฝั่งไทยยามค่ำคืนหรือทางฝั่งเวียดนามยามค่ำคืนได้ยังไง คือต่อให้ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะมันก็ไม่มีแสงไม่ไม่รู้จะเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีใครด้วย ในบางประเทศเนี่ยแค่ไฟหน้าร้านดวงเดียว คนหนึ่งก็เริ่มต้นธุรกิจได้เปิดร้านขายลูกชิ้นยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมีไฟสักหลอดนึง แล้วก็มีคนเดินมาซื้อเฉยเลยยามค่ำคืนนั่นคือประเทศไทยและเวียดนามนะทำได้ มันคือสัดส่วนของจำนวนประชากรที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆด้วย แต่ในกัมพูชานะต่อให้คุณเปิดไฟให้สว่างแค่ไหนไม่ต้องเอานอกเมืองหรอกเอาในเมืองนี่แหละ เปิดไฟให้สว่างร้านแบบโอ้โหไฟสว่างมากเลยยังแทบไม่มีใครผ่านไปผ่านมาด้วยซ้ำนะบางที เรื่องนี้ถูกโต้แย้งในมุมมองนี้นะครับว่า ความมืดในกัมพูชามันไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีไฟฟ้านะสิ แต่มันไม่มีแม้แต่ความหวังที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่นในชนบทของกัมพูชายามค่ำคืนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงียบนะแต่มัน คือมืดชนิดที่ว่าคุณจะไม่เห็นทางเดินแม้แต่สามเมตรข้างหน้า ด้วยความที่ไม่มีเสาไฟฟ้าริมถนนไม่มีป้ายร้านค้าให้รู้ว่าอ่ะตรงนี้เคยมีร้านนะไม่มีรถสัญจรด้วยไม่มีเสียงคนอันนี้คือในบางซอยในบางตรอกซอกซอย คือไม่มีแม้แต่เงาสะท้อนจากกระจกบ้านหรือว่าแสงหน้าต่างที่ลอดออกมาโดยในความเห็นนะครับก็บอกว่าก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เนี่ยต่อให้ใจสู้แค่ไหนมันก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อย่าปฏิเสธเลยว่าแม้แต่คนไทยคนเวียดนามเองก็ไม่รู้จะต้องทำอะไรเหมือนกันนะยามค่ำคืนถ้ามันไม่มีอะไรผ่านไปผ่านมาจริงๆแต่บรรยากาศโดยรอบของประเทศไทยกับเวียดนามมักจะมีคนอยู่เสมอขายอะไรก็ขายได้นั่นแหละคือต้นทุนที่แตกต่าง อย่างไรก็ตามนะครับยังอยู่ในมุมของที่โต้แย้งอยู่นะฮะ คนที่โต้แย้งเนี่ยก็พูดถึงในเรื่องนี้กันด้วยนะฮะกล่าวถึงในมุมที่ว่า กัมพูชาไม่สามารถจะวิ่งต่อได้ในเวลากลางคืนน่ะเพราะว่าโครงสร้างมันปิดหมดแล้วเขาหมายถึงอะไรมาดูกันนะฮะ โดยก็ได้พูดถึงกล่าวถึงประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถสร้างเศรษฐกิจยามค่ำคืนได้เพราะว่ามีถนนที่ส่องสว่างเป็นเส้นทางมีตลาดกลางคืนที่ไม่เคยปิด อย่างร้านสะดวกซื้อที่มีอยู่แทบทุกซอยในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นกัน มีแท็กซี่มีบริการเรียกรถสารพัดอย่างที่พร้อมจะรับส่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็มีคนมากมาย ในสถานที่ต่างๆที่ยังคงตื่นอยู่ แต่ในกัมพูชาทุกอย่างนะปิดพร้อมกันอย่างแท้จริง เหมือนระบบทั้งหมดถูกโปรแกรมให้หยุดพร้อมกันโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะถนนที่มืด ร้านที่ปิดหรือว่าคนหายไปไหนไม่รู้ไปนอนกัน บริการที่ดับไปเลย แล้วก็ระบบก็เลยนิ่ง คือต่อให้คุณอยากเปิดร้าน อยากจะวิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรืออยากจะขายของตอนดึกคุณก็ทำไม่ได้แบบไทยหรอก เพราะไม่มีใครอยู่ข้างนอกอีกแล้ว เรื่องถัดมานะครับก็มีการกล่าวถึงว่ามีในบางคืนผมเคยอยู่ในแถบชนบทใกล้กับ สถานที่แห่งหนึ่งในเมืองของกัมพูชาหลังจากสองทุ่มเสียงสุดท้ายที่ได้ยินก็คือหมาเห่าลากยาวแล้วก็เงียบสนิทไปเลย อันนี้ยังเป็นในมุมของคนเวียดนามนะครับเขาบอกว่าคือพอไปสัมผัสจริงๆนะต่างจากไทยตรงนี้จริงๆคุณจะรู้สึกเหมือนไม่มีใครอยู่บนโลกนี้เลย แม้ว่าคุณจะมีลมหายใจอยู่ก็ตามนะ ยังใช้ชีวิตอยู่แต่ว่ามันเงียบในบางจุดนะ ไม่มีใครเลยจริงๆหลังจากสองทุ่มเสียงสุดท้ายก็อย่างที่ผมได้บอกไปไม่มีแม้แต่เสียงรถด้วยซ้ำนะ ไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงคนเดินด้วยทุกหลังปิดประตูบ้านแน่นราวกับว่าโลกทั้งใบ ไม่ต้องการให้ใครมาแตะต้องอีก มันพอจะเข้าใจสิ่งที่หลายๆคนจะสื่อนะว่ามันก็ไม่มีอารมณ์ลุกมาทำอะไรจริงๆเลยแหละ ขณะเดียวกันนะครับก็มีการกล่าวถึงไทยนะครับว่าแต่ไทยยามค่ำคืนเป็นประเทศที่ดันไม่เคยปิดสวิตช์เลย โดยในความเห็นนะครับมีการกล่าวถึงว่าประเทศไทยไม่เคยหยุดหายใจแม้หลังพระอาทิตย์ตก แม้จะอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองสี่สิบกิโลเมตรระบบก็ยังดูทำงานอยู่ตลอดไฟก็ยังส่องรถก็ยังวิ่งคนก็ยังตื่นและโอกาสก็ยังเปิดอยู่เสมอ เป็นการกล่าวถึงในเรื่องของการที่แค่เดินออกจากบ้านก็มีแสงมีคนมีโอกาสมากกว่าแล้วนะฮะ ลองนึกถึงหมู่บ้านธรรมดาในไทยอย่างบ้านในจังหวัดเล็กๆเวลาสองทุ่ม คุณจะสามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ได้อยู่ ในเวียดนามก็ด้วยเช่นกันนะเอาจริงๆในเวียดนามบางหมู่บ้านเนี่ยมันก็มืดมิดคล้ายๆกับในกัมพูชานี่แหละยกเว้นก็แต่ในบางชุมชนที่มีประชากรอยู่เยอะ นั่นก็จะทำให้พบความแตกต่างหรือว่าคล้ายๆกับไทยได้อยู่บ้าง สิ่งที่ผมเห็นที่เมืองไทยก็คือเวลาสองทุ่มไฟหน้าบ้านนี่เปิดใช่เลยอย่างที่หลายๆคนกล่าวถึงมันไม่ใช่เพื่อความหรูหรานะแต่เพื่อให้บ้านยังดูต้อนรับคนได้อยู่ ร้านขายของเล็กๆยังเปิดขายทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนเดินอยู่ริมถนนที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือมีรถขนส่งพัสดุก็ยังเข้าไปที่หมู่บ้านยามดึกดื่น ผมเห็นได้ชัดว่าแม้จะไม่ใช่กรุงเทพแต่ทุกอย่างระบบทุกอย่างยังคงตอบสนอง สิ่งที่ไทยแตกต่างจากกัมพูชาได้ในส่วนนี้ก็คือเศรษฐกิจกลางคืนแบบบ้านๆด้วยอันนี้คือหลายๆคนยังไม่ได้กล่าวถึงกันเลยอย่างเช่นการขายลูกชิ้นปิ้งหน้าบ้านเปิดไฟเล็กๆก็ทำเงินได้จะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าในบ้านหลังเล็กๆแต่ก็ขายข้ามจังหวัดได้ ส่งของยามค่ำคืนก็ทำได้เหมือนกับว่ามีจุดรับพัสดุที่เปิดกันดึกดื่นด้วยเช่นกัน บางบ้านเปิดขายของขายชากาแฟ พวกเขามีไฟติดอยู่แค่หนึ่งดวงกับเก้าอี้ไม่กี่ตัวสิ่งเหล่านี้ในกัมพูชายังไม่มีเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดขึ้นได้เลย เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นความแตกต่างระหว่างไทยกับกัมพูชายามค่ำคืน ที่ชาวเวียดนามก็มองเห็นกันนะครับซึ่งมันก็คือความแตกต่างของระบบชีวิตทั้งระบบได้เลยที่ไทยสามารถทำให้คนธรรมดาก็มีทางให้ไปต่อได้แม้ยามที่ในโลกส่วนใหญ่หลับไปแล้ว เรื่องราวในวันนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกบรรยายบรรยากาศการเดินทางอะไรมากนักนะครับซึ่งผมเคยเล่าไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเดินทางในกัมพูชากับไทยยามค่ำคืนที่ต่างกันแค่ไหนนะฮะก็สามารถค้นหาดูได้นะครับ การเดินทางนะผมพูดไปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ วันนี้เจาะถึงวิถีชีวิตนะครับ เรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงและนั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับ ใส่สบายมากๆครับอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะฮะวันนี้สวัสดีครับ